สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่กลับมาพบกับน้ำเชียร์เด้อค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้น้ำเชียร์สิพาไปตามแนวทาง เลขโค้งสุดท้ายอาจารย์แก่งคอยเด้อค่ะ อาจารย์แก่งคอยเพิ่นกะเลขล่างเพิ่นเดินดีเด้อค่ะท่านผู้ชมกับเลขหลักร้อยค่ะ แต่ว่าเลขหลักร้อยอาจารย์เพิ่นก็มี อ่า ห้าตัวเนาะค่ะท่านผู้ชมหาตัวมาตัดออกเด้อค่ะชุดเต็มอาจารย์จะมีห้าตัวค่ะเลขหลักร้อยค่ะ เข้ามา สามงวดติดแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ เลขล่างนี่อาจารย์เพิ่น เลขหลักเพิ่นนี่ก็คือ หลักสิบนี่ เดินดีแล้วค่ะท่านผู้ชมเดินดีค่ะ เลขตัวประกบอาจารย์ก็เดินดีสำหรับเลขล่างแล้วค่ะ เอาคลิปนี้จะเป็นแนวทางโค้งสุดท้ายเดี๋ยวน้ำเชี่ยจะสรุปตั้งแต่อาจารย์ปล่อยแต่ต่องวด แล้วก็สถิติให้ เอฟ ซี เบิ่งพร้อมค่ะในคลิปนี้โค้งสุดท้ายอาจารย์แก่งคอยค่ะขอบคุณแนวทางอาจารย์เด้อค่ะไปรับชมรับฟังอาจารย์กันเลยเด้อค่ะ
ฮัลโหลครับ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพอดีเอเขามาตัดหญ้าข้างบ้านเสียงมันดัง
โอ้ไปตัดหญ้า ค่ะ
ไอ้เพิ่นมาตัดหญ้าข้างบ้านเสียงมันดังจังเลยอันนี้ครับ
โอ้อาจารย์อันเพิ่นข้างบ้านมาตัดหญ้าค่ะ เป็นไงอาจารย์ฝนตกบ่ค่ะ
บ่ครับบ่
ค่ะ ฮ้อนแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
ค่ะแต่ว่า อัน ช่วงนี้ก็ฮ้อนแต่ว่า ฝนตกยามคะแลงเด้อาจารย์บ้านน้ำเชี่ย
บาง หมู่บ้านตอนเช้าก็มีลมหนาวคนไหม
เอาหนาว
สามฤดูมั้งวะ
ค่ะปานบักม่วงบ่อาจารย์
ครับ
ค่ะอาจารย์คลิปนี้โค้งสุดท้ายเนาะอาจารย์
ครับผม
ค่ะบนก่อนบ่อาจารย์
อันไหน เอาบนก่อนเนาะ
ค่ะบน
บนสี่สามสองสามครับ
เดี๋ยวเด้ออาจารย์ บนเอาสามตัวได้บ่ค่ะอาจารย์
สี่สามกับสองสามครับ
สี่สามกับสองสาม
ครับ สามตัวสองสี่สาม
สามตัว สองสี่สาม
กับห้าสองสาม
ห้าสองสาม ห้าสองสาม ห้าสองสามเฮาปล่อยไปแล้วเนาะอาจารย์ สองสามห้า อ๋อนี่หลักร้อยมาเป็นห้า
นั่นบ่ครับ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะเพิ่มมาสองคู่เนาะอาจารย์
ครับผม
เพิ่มมาสองคู่ โอ้แต่ว่าน้ำเสียได้ยินอยู่เสียงอาจารย์เอิ้นเสียงอัน เพิ่นมาตัดหญ้าเนาะอาจารย์
ครับข้าวหัวนี่ครับ
ค่ะล่างค่ะอาจารย์
หนึ่งสอง
ประกบคู่เลยเนาะอาจารย์
ครับ
หนึ่งสอง
แปดสองครับ
แปดสอง
สองหางนี่ครับ
สองคู่เน้นๆค่ะ เพิ่มมาคู่เดียวก็คือหนึ่งสองนะอาจารย์
แม่นครับแม่น
ค่ะ เพิ่มมาคู่เดียวก็คือหนึ่งสอง หนึ่งสองนี่อาจารย์ก็เอาไปกอดข้อกันหลักสิบเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นครับ
ค่ะ แปดสองสาม จัดหนักแล้วบ่อาจารย์เลขล่างเนี่ย
เด็กลางยังอยู่ครับพันหอดมือมันพุ่นละ
ค่ะ หอดมือมันพุ้น
แต่มักกันมักแท้ก็มักแปดสองนี่แหละครับ
น้ำเชี่ยก็มักแปดสองอยู่เด้อาจารย์ เห็น เอฟ ซี ว่าอยู่อาจารย์ว่า เอ่อ สองนี่ปู่ศรีสะเกษเพิ่นดับบนล่าง บัดนี้ แปดนี่มันสิมาบ่ซั่นนี่มันมา มันมาแปดห้าแล้วงวดว่างหันแม่อาจารย์
ครับ
มันก็ตามสูตรเนาะ น้ำเชี่ยก็มักนำอาจารย์อยู่แปดสองค่ะ เอาล่ะดิอาจารย์แปดสอง แปดหนึ่งเอาหมดค่ะ แปดหนึ่งมันก็อยู่ในหลักสิบของอาจารย์เนาะค่ะ
แม่นครับแม่น
แปดหนึ่งหนึ่งแปดค่ะ อยู่ในหลักสิบของอาจารย์ คิดว่าแปดสิมาบ่อาจารย์ลางงวดนี่ ส่วนตัวอาจารย์เด้อค่ะตามสูตร
มันใจมันใจที่มัน มันใจที่สุดก็คือแปดนี่แหละครับ
งวดนี้ติค่ะอาจารย์
แม่นครับแม่น
อืม มั่นใจที่สุดก็คือแปดค่ะ มาในเด้อแปดค่ะ บนกะสี่สามสองสามเนาะอาจารย์
ครับผม
ค่ะ เอาค่ะอาจารย์บัดนี้น้ำเชี่ยกะสิรบกวนอาจารย์ส่ำนี้นะคะอาจารย์
ครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมอาจารย์แก่งคอยโค้งสุดท้าย อันนี้เดินดีแล้วค่ะ สอง เอ่อ สองหลักนี่เดินดีค่ะ
ครับเทิงหลักสิบเทิงตัวประกบ
อืม นี่ค่ะท่านผู้ชม ปล่อยจริงไม่ได้ทำย้อนหลังด้วยค่ะอันนี้ มีงวดสามหกเพิ่นกลับไปเป็นหลักหน่วยเนาะ
ครับ
แต่เพิ่นก็หลายโตแน่เด้อค่ะ เพิ่นหาโตค่ะท่านผู้ชม ห้าโต ห้าโตแต่ว่าเพิ่นอยู่หลักสิบเด้บัดนี้ ค่ะ ให้ เอฟ ซี หาโตดับมาตัดออกค่ะ ก็จะได้หน่อยคู่ลง นี่ค่ะ งวดนี้ได้เจ็ดแปดเก้า หนึ่งสองนะคะ ตัวประกบนี่ก็เดินดีค่ะ นี่ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม บน ตัวนี้เดินดี เอฟ ซี เพิ่นเอาไปตัดเนาะ
แม่น
ค่ะ กะแม่ เอฟ ซี นะคะที่โทรบอกว่า อ่าต้องปล่อยอาจารย์แก่งคอยเลขบนเพราะว่าเพิ่นก่อติด นี่นี่
แม่นเลขเด่นบนหรือว่าเลขติดบน
ค่ะ น้ำเชี่ยก็เลยไล่ย้อนเบิ่งที่ว่าปล่อยคลิปมาเขาอีหลีบ่เพราะว่าเฮาก็บ่ได้สังเกตนี่เนาะ
ครับ
ค่ะเขาอีหลีค่ะท่านผู้ชมนี่ค่ะ เขาอีหลีไปร้อยพร้อมพุ่นเด้ค่ะ ไปหน่วยไปร้อย ไปหน่วยไปร้อยบ้านนี้ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เอานี่ล่ะค่ะน้ำเชี่ยก็บ่ได้อ่านเด้อค่ะนี่ สรุปให้เบิ่งค่ะ สรุปเดี๋ยวทวนทวนทุกคลิปที่อาจารย์เพิ่นปล่อยค่ะ อ่า เอฟ ซี ก็ หลายท่านค่ะ ให้เลือกเอาว่าจะไปสำนักใดเพิ่นก็เคยเห็นผลงานของแต่ละอาจารย์เนาะ
ครับ
มันหลายอีหลีค่ะท่านผู้ชมน้ำเชี่ยกับเก่ามาเชียกะ เฮ็ดตามหน้าที่ต้องปล่อยคลิปเนาะ
ครับ
ค่ะ ปล่อยคลิปก็เห็นใจ เอฟ ซี น้ำเชี่ยก็คือกันเซียนเพิ่นก็คือกันค่ะท่านผู้ชม เลือกเบิ่งเอาสำนักใดที่เพิ่นพาเข้า หรือว่าสำนักใด ที่ตัวเด่นเพิ่นแม่นๆจังซี่เนาะ
ครับ
ค่ะ นี่ค่ะไปค่ะท่านผู้ชมโค้งสุดท้ายไปเบิ่งนำกันค่ะ โค้งสุดท้ายค่ะ โค้งสุดท้ายอาจารย์เพิ่นให้ อ่าบนเนี่ย สี่สามสองสาม ให้สองคู่แล้วค่ะให้สองคู่ ค่ะ บ่มีอยู่ในนี้ติเนาะเฒ่า
บ่มี
นี่
คล้ายๆจะเป็นคู่ทาง ถ้ามาผสมกันแล้วกับเลขหลักร้อยเพิ่น
อืม แม่นอยู่
ครับ
คือจัง
คือจั่งตัวห้าสองสามก็เป็นสองสามห้า
ต้น ค่ะ
ครับ เลขคู่ทางของเพิ่น
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมเก่าก็วนเวียนอยู่เลขนำเพิ่นนี่เนาะ
แม่น
ค่ะ เพิ่นหมุนใส่กัน เพิ่นหมุนใส่กัน สี่สามสองสาม สามตัวบน สองสี่สาม ห้าสองสามเพิ่นว่ามี เอฟ ซี คอมเมนต์ว่า อ่าถ้าเลขติดสี่บน เพิ่นขอรับกินไหมเถอะ
โอ้
เพิ่นขอรับกินแล้วมี เอฟ ซี เพิ่นโทรมาบอกว่า ศูนย์กับเจ็ด บนล่างขอรับกิน <laughs> อันนี้มาบอกสู่ เอฟ ซี ฟังนะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นโทรมาบอกให้ฟังเพิ่นโทรบอกค่ะ ศูนย์กับเจ็ดบนล่างขอรับกิน สี่ติดบนขอรับกิน กินหยังเนาะค่ะ อันนี้บอกให้ฟังเด้อค่ะท่านผู้ชมเลขล่าง อาจารย์เพิ่น เอ่อ เพิ่มมากก็คือหนึ่งสองแปดสองแปดสองบ่ได้เพิ่มเนาะ ค่ะ โค้งสุดท้ายเพิ่นมาย้ำให้
แปดสอง ครับเพิ่นเน้นอยู่แล้ว
เพิ่นเอาอยู่แล้ว กันหนึ่งสองมันอยู่นี่แม่เฒ่านี่เรามาชนตัวนี้อีกนี่
ครับ แม่น
นี่ค่ะ ชนกันตัวนี้อีก เดี๋ยวสิให้ เอฟ ซี เบิ่งเลขล่างอาจารย์กัน นี่ค่ะ เลขล่าง เอาแคปหน้าจอแล้วค่ะท่านผู้ชม อันนี้บน บนล่างเนาะ
ครับ
นี่ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมก็ได้เห็นกันแล้วค่ะ เลขอาจารย์ แก่งคอยค่ะ ล่างเพิ่นก็ให้มาเพิ่มคู่เดียว ก็เป็นเลขอยู่ในชุดหลักสิบของอาจารย์นั่นเด้อค่ะ กอดข้อกันค่ะหลักสิบกอดข้อกันมาค่ะ แล้วก็เพิ่นก็มาย้ำ เอ่อสองตัวล่างก็ตัวเดิมค่ะท่านผู้ชม ตัวเก่าแปดสอง ค่ะ แปดสองสองแปดได้ค่ะเพราะว่า หลักสิบกอดข้อกันค่ะตัวประกบนี่ ที่มีสามตัวกับเขาดีเด้อค่ะท่านผู้ชม เอาไปเทียบใส่ผู้ไม่ออกนามก็ได้ค่ะผู้ไม่ออกนามเพิ่นตัวประกบเพิ่นก็แม่นค่ะ ที่น้ำเสียลงค่ะท่านผู้ชม เอาสำหรับคลิปนี้ก็เป็นแนวทางของอาจารย์แก่งคอยโค้งสุดท้ายเด้อค่ะท่านผู้ชมโค้งสุดท้ายค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้พอกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนเด้อค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ